คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ นะคะ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะ เข้าสภาเป็นครั้งแรก แถลงชี้แจงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภาค่ะ โดยคุณเศรษฐานะคะ ชี้แจงว่านโยบายของรัฐบาลนั้นนะคะ มีทั้งกรอบระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวนะคะ ไฮไลท์เนี่ยคือนโยบายเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่าน ดิจิทัลวอลเล็ต นะคะ ที่บอกว่านโยบายนี้จะเป็นตัวจุดชนวนกระตุกเศรษฐกิจประเทศให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง โดยจะใส่เงินเข้าไปในระบบเศรษฐกิจอย่างทั่วถึง กระจายไปทุกพื้นที่ให้หมุนเวียนอยู่ในระบบเศรษฐกิจถึงฐานราก เกิดการจับจ่ายใช้สอย นำไปสู่การจ้างงานสร้างอาชีพ เกิดการหมุนเวียนของกิจกรรมเศรษฐกิจหลายรอบค่ะ รัฐบาลเนี่ยจะได้รับผลตอบแทนคืนมาในรูปแบบภาษี และจะช่วยวางรากฐานเศรษฐกิจดิจิทัลให้ประเทศ เตรียมความพร้อมเข้าสู่เศรษฐกิจสมัยใหม่ พร้อมทั้งชูนโยบายเร่งด่วนนะคะ ด้วยกันสี่เรื่องค่ะ เรื่องแรกนะคะก็คือการแก้ไขปัญหาหนี้สินภาคเกษตร ภาคธุรกิจและภาคประชาชน โดยการพักหนี้เกษตรกร ประคองภาระหนี้ของ เอส เอ็ม อี ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ค่ะ เรื่องที่สองนะคะคือการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานแก่ประชาชนค่ะ ทั้งค่าไฟฟ้า ค่าก๊าซหุงต้ม และค่าน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะเรื่องที่สามคือผลักดันการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวนะคะ สร้างรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นค่ะ และเรื่องที่สี่ค่ะ เรื่องสุดท้ายนะคะ การแก้ไขปัญหาความเห็นแตกต่างกันเรื่องรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ซึ่งรัฐบาลเนี่ยจะหารือแนวทางทำประชามติให้ประชาชนมีส่วนร่วมและฟื้นฟูหลักนิติธรรมที่น่าเชื่อถือค่ะขณะที่คุณสิริกัญญาตันสกุลสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะคะ เป็นตัวแทนของพรรคฝ่ายค้านอภิปรายเป็นคนแรกค่ะโดยที่เธอนะคะได้วิจารณ์ว่านโยบายของรัฐบาลนั้นไม่มีเป้าหมายและรายละเอียดที่ชัดเจนค่ะ เหมือนเป็นแค่คำอธิษฐาน คิดว่าน่าจะมาจากการที่รัฐบาลกลัวการผูกมัด กลัวทำไม่ได้แบบที่สัญญา และการเป็นรัฐบาลผสมข้ามขั้ว หาข้อตกลงกันไม่ได้จึงต้องเขียนให้ลอยและกว้างเอาไว้ มีความเกรงใจกลุ่มอำนาจเก่าพร้อมทั้งวิจารณ์นโยบายเงินดิจิทัลวอลเล็ตค่ะ โดยบอกว่าจะต้องใช้งบประมาณถึง ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทนะคะ ถ้าใช้งบประมาณแผ่นดินเนี่ยจะต้องพิจารณาว่างบพอหรือไม่ หรือมีเงินสดพอหรือไม่ หรือหากใช้เงินนอกงบประมาณนะคะ จะมี สาม วิธีการด้วยกันก็คือ กู้ยืมเงินจากธนาคารรัฐ กู้ยืมจากกองทุนหมุนเวียนหรือไม่ และการขายกองทุนวายุภักษ์ค่ะ ซึ่งหากเลือกใช้งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ คงไม่เพียงพออย่างแน่นอนค่ะและหากเลือกใช้เงินนอกงบประมาณนะคะ ก็ไม่สามารถทำได้นะคะ หากไม่แก้กรอบวินัยการเงินการคลังก่อน ซึ่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยบอกว่าจะเคร่งครัดเรื่องวินัยการเงินการคลัง แต่งานแรกจะเริ่มต้นด้วยการทลายกรอบวินัยการเงินการคลังเลยหรือ อย่างไรก็ตามค่ะการอภิปรายคำแถลงนโยบายของรัฐบาลนั้นยังมีให้ติดตามในวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะคะถึงแม้จะไม่ก่อให้เกิดผลการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองใดๆแต่ก็จะได้ทราบทิศทางและการดำเนินนโยบายของรัฐบาลต่อไปค่ะ